สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาอัปเดตราคาผักจ้ะ ผักชีผักหอม แล้วก็อัปเดตราคาบักฮุงนำพอดี ผ่านมาเห็นสวนผักสวนบักฮุงทางนี้พิกัดก็อยู่บ้าน เก้าขามตำบลเก้าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ เป็นสวนของพี่นุไปหาเจ้าของสวนเพิ่นจ้ะ พี่นุสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ พื้นที่เฮ็ดเกษตรนี่จักไร่เอื้อย
ก็ประมาณไร่นี่แหละจ้า
ประมาณไร่รวมให้บักฮุงนำบ่
บักฮุง2 ไร่จ้า
บักฮุง 2 ไร่
ผัก
เฉพาะม่วนผักนี่ที่แนมเห็นไร่หนึ่งเนาะ
ไร่ จ้าไร่หนึ่งนี่ละ
อันนั้นสิเป็นข่าเหลืองนำบ่เอื้อย
แม่นข่าเหลืองจ้า
ข่าเหลือง มาเข้าห่มพี่ก็ได้เอื้อยมาเว้าอยู่ห่มก็ได้ อันถามราคาผักชีนำก่อนผักชี
ผักชี
ส่งโลจักบาทจ้ะเดี๋ยวนี้
โล50เดี๋ยวนี้
โล50
จ้า
ราคาช่วงใดมันดีเอื้อย
ช่วงหน้าฝนนี่ล่ะ
หน้าฝนบ่
แม่นมันเฮ็ดยาก
มันเฮ็ดยาก
ฝนมันก็เปื่อย
จ้ะ
ช่วงหน้าแล้งนี่ก็นานงาม
นานงาม
มันแห้งแห้งต้องหดเช้าหดแลงมันจึงอยู่ได้
โอ้ต้องหดมื้อละสองเทื่อ
แม่น
ปกติสวนนี่สิหดมื้อละเทื่อบ่เอื้อย
มื้อละเทื่อถ้าหน้าฝน
ถ้าหน้าฝน
หน้าแล้งนี่ก็เหลือโตนมันก็หดเช้าแลง
ใช้น้ำหยัง
มาแล้งมามันก็สิแห้งใช้น้ำอันบาดาลนี่ล่ะจ้า
บาดาลเนาะ
หอมนี่ก็50
โลละบ่
แม่นช่วงนี้
โลละ 50หอมแบ่งบ่เอื้อย
หอมแบ่งขายเบิดไปแล้วล่ะเหลือแต่รุ่นน้อย
เหลือรุ่นน้อย
จ้า
ปลูกรุ่นแรกหลายปานใดเอื้อยใส่ต้นพันธุ์หลายปานใด
โอ้ตอนนั้นปลูกที่แรกได้ปลูก10 กิโล
10 กิโล
แม่น
เป็นผลผลิตออกมาให้เราได้จักกิโล
บ่ถึง10ดอกแหมเพราะว่าเราตัดออกแล้วเรามาชั่งมันสิเหลืออยู่ประมาณ7 โล
7 โลเนาะ
แม่นก็ได้บ่แม่นได้40-50 โลอยู่บ่
4 โล4 ประมาณ50
50 โล
โลที่เป็นหอมต้นแล้วต้นหอมแล้วเนาะ
แม่น แม่นมันบ่งามปานใด
โอ
คันผู้เฮ็ด้งามเขาก็ได้เป็นร้อยพู้นแหละ
บ่
แม่นอันมันเจอแล้งมันร้อนนำมันก็บ่ขึ้น
จ้ะ
ถ้าอันคือช่วงหนาวๆมันก็ได้เป็นร้อยโลพู้นติเห็นเขาเฮ็ด
เห็นกำไรบ่เอื้อยปลูกต้นหอม
เออก็มีอยู่กำไรมีอยู่
มีอยู่เนาะ อายุมันโดนปานใดเราจั่งได้เก็บผลผลิต
ต้นหอมบ่เดือนหนึ่งเดือนกว่า
จ้ะเดือนกว่าๆ
ประมาณ45 มื้อ
45 มื้อก็ได้ลก
แม่นเต็มที่นั่น
เต็มที่ใส่ปุ๋ยจั่งใดแหน่เอื้อย
ใส่ปุ๋ยก็ใส่ยูเรียนี่แหละ
ยูเรีย
หว่านเลย
หว่านเลย
แม่น
ตั้งแต่ปลูกพู้นบ่
แต่ปลูกพู้นล่ะ
แต่รองพู้นบ่
บ่ได้รองรองแต่ขี้ไก่
โอ้รองขี้ไก่
เอาขี้ไก่รองอยู่หอมก็ได้ผักชีก็ได้ มันใหญ่มาแหน่ก็ใส่อีก
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ห่างแล้วบ่ได้ใส่หยัง มีแต่สิโลกขาย
มีแต่สิโลขาย
แม่น
กิโลละ 50 ทั้งสองอย่างเนาะ
50 ส่ำกัน
ถือว่าใช้ได้บ่เอื้อยราคานี่
ไคอยู่
ไคอยู่บ่
แม่น ไคอยู่
แม่ค้าทางไหนมาเอาจ้ะ
แม่ค้า น่าจะรวย
น่าจะรวย
แม่น
โอ้
แม่ค้าน่าจะรวยมาเอา
เพิ่นรับทุกอย่างอยู่บ่เอื้อย ของสวนของกินนี่
รับทุกอย่าง
ไปเบิ่งทางบักหุ่ง <laughs> สวนยางนี่ก็แม่นของเอื้อยบ่
แม่น
จักต้นจ้ะนี่ปลูกนี่
อันนี้ 200 บ่
200
โอ้ ต้น สี่อยู่พุ้น 400 อยู่ม่วนอยู่เทิงคูพุ้นก็แม่น
ก็ได้กรีด
กรีดแล้วล่ะ
ยางนำเนาะ
กรีดอยู่
เฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสาน แบ่งพื้นที่จัดสรรปลูกหลายอย่างแฮง
<laughs> ข้าวโพดก็หักแล้วไปใหม่ๆ
ข้าวโพดหยังนั่นเอื้อย
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ขายไปบางสองสามมื้อนี่ล่ะ
จักไร่จ้ะ
ไร่กว่านี่ล่ะ
เอาได้หลายปานใด
ได้หมื่น
ได้หมื่น
หนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
แม่น มันหน้าแล้ง มันบ่เต็มที่
บ่
น้ำบ่เพียงพอ
โอ้ ได้กำไรแน่บ่เอื้อย หัก
ก็ได้อยู่ ได้ค่าไฟคืนอยู่
ได้ค่าไฟคืน <laughs> อุ้ย บักหุ่ง
ค่าไฟแพงแฮง
พันธุ์หยังนี่จ้ะ
บักหุ่งพันธุ์แขก แขกดำบ่เพิ่นน่ะ
แขกดำ
แม่น
โอ้
เอามาแต่โนนงาม
เอามาแต่บ้านโนนงาม
แม่น
ได้เก็บไปจักรุ่นละเอื้อยนี่
เก็บไปหลายรอบแล้วละ
จ้ะ
จนบางแล้วมัน อันนี้บำรุงบ่ได้ น้ำบ่พอ มันโลนเบิด ถ้าน้ำพอมันสิบ่ขาดช่วงนะ มันสิขึ้นไปเลยนี่
จ้ะ
ต้นใดมันน้ำพอมันก็สิขึ้นไปเลยสิ
มันสิบ่ขาดสายแนวนี้เนาะ
แม่น มันสิบ่ขาด
มันสิต่อกันขึ้นเลย
นี่ต้นนี้มัน
โอ้ นี่จังซี่เนาะ
แม่น สิค่อยขึ้นไปจังซี่
เออ มีเทิงป้อมเทิงยาว
บักหุ่งโป่งผสมบักหุ่งยาว นี่ ต้นนี้บักหุ่งยาว
จ้ะ อันนี้ปลูกช่วงเดือนใดนี่เอื้อย
ปลูกตั้งแต่เดือนเท่าไหร่นะ กันยา ประมาณเดือนกันยาปีกาย
กันยาปี 63 เนาะ
แม่น
เริ่มได้เก็บผลผลิตเดือนใดเอื้อยของปีนี้
เก็บหว่างกุมภานี่ล่ะ
กุมภา
64 มกรานี่ล่ะ
มกรา เริ่มจากมกราเนาะๆ
แม่น เริ่มย้อนมาเรื่อยๆ
เริ่มย้อนเรื่อย
มกรานี่ล่ะ มันน้ำบ่ค่อยพอ มันหดหลายอย่าง ห้องก็ปะปาข้าวโพดกำลังจะมาเล็งใส่เพิ่น
จ้ะ เพิ่นมักน้ำอยู่แม่นบ่ บักหุ่ง
แม่น นี่ มักน้ำ
โอ้ อันซื้อต้นกล้ามานำเพิ่นบ่ คือซื้อเป็นเมล็ดพันธุ์
ซื้อ เมล็ดพันธุ์มัน ขีดละ 500 บ่ ซื้อนำเพิ่นมา
โอ้ นำแม่ยก นำแม่น้องออมนี่บ่ บ้านโนนงาม
แม่หญิงบ่
แม่หญิงบ่
แม่น
มีหลายเจ้าเนาะ
แม่น นะ มันพวมถืกน้ำ พวมสิขึ้นดอกใหม่
โอ้ นี่
ช่วงว่าหันแล้งแฮงนี่
จ้ะ
แล้งแบบน้ำบ่พอ เจ้าของก็บ่ค่อยอยู่แน่ช่วงนั้น มันก็เลยขาดช่วง
บักผลผลิตเฮาก็เลยขาดเนาะปกติ
ขาดตอนที่จริงมัน
ต่อขึ้นเลย
ต่อขึ้นเลยเด้ น้ำบ่พอก็ยังว่า
ให้ปุ๋ยจั่งใดแน่เอื้อยนี่
จะให้ขี้งัวขี้ไก่นี่ติ กับปุ๋ยอันเคมีเฮานี่ล่ะปุ๋ยหมัก
จ้ะ เรื่อยๆ เนาะ
แม่น
เก็บมื้อใดสิกำหนดเก็บอีกนี่เอื้อยนุ
ก็ประมาณ เก็บได้เลย เก็บได้คู่มื้อ
บ่
แม่ค้าเขาก็สั่งอยู่คู่มื้อ
บ่
ไปตำมื้อละ 2-3 ล้าน
โอ้
ล้านละถุงสองถุง ลางมื้อก็เก็บ 10 20 ถุงให้พวกแม่ค้าส่ง
โอ้ เก็บส่งนำ แล้วก็เก็บให้แม่ค้านำบ้านเฮานำ
แม่น
บาดนี้ราคาถุงละเท่าใดเอื้อยเดี๋ยวนี้
ถุงบ่ 40
40
แม่น
โลละ 4 บาท
50
เนาะ
แม่น
เป็นกิโลก็โลละ 4 บาท
โตป้อมจังซี่นี่ 50 เดี๋ยวนี้ 40
เดี๋ยวนี้ 40 ตัวป้อม
แม่น ตัวยาวนี่ เดี๋ยวนี้ 50
ตัวยาวเดี๋ยวนี้ 50 ตัวยาวสิราคาดีลื่นกันอยู่เนาะ
ลื่นกัน 10 บาท
10 บาท หน่วยงามอยู่พี่น้อง แต่เก่านี่เฮ็ดหยังเอื้อย พื้นที่หม่องนี้นี่
ปลูกมัน
ปลูกมัน
<laughs> มันเน่า
มันเน่า
ก็เลยเปลี่ยนแปลงลองเฮ็ดสวนเบิ่ง
โอ้ มันต่ำบ่เอื้อยหม่องนี้
แม่น มันก็เน่า เน่าไปเบิดนั่นล่ะ
บ่
ม่วนปลูกอยู่นั่นก็เน่า
ขาดทุนนำมัน ก็เลยลองมาเฮ็ดสวนบักหุ่งเบิ่ง
แม่น
เทื่อแรกบ่เอื้อยที่เฮ็ดสวนบักหุ่ง
เทื่อแรก บ่ทันเคยเฮ็ดเด้นี่
บ่
แม่น
โอ้
จั่งว่ามันบ่ปานใด
คิดบ่ว่าเทื่อแรกเฮาสิไปขายไสจั่งใดเอื้อย ตอนปลูกทีแรก
ก็คิดอยู่
เออ บาดนี้ผลผลิตออกแล้ว เป็นจั่งใดบาดนี้
บ่อึดผู้ซื้อ
บ่
บ่มีแต่บักหุ่งขาย
เอ้ย นั่นติล่ะ
มันก็เป็นโรคแน่ล่ะนะ
มันอากาศเนาะ
แม่น
เป็นนำอากาศนำบ่หือ มันฮ้อนโพดนะ
แม่น มันฮ้อน
โลละ 4 บาท 5 บาท
แม่น อยู่ว่างนี่
ถือว่าพออยู่ได้บ่เอื้อย
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ เฉลี่ยรายได้ทั้งเบิดต่อเดือนในพื้นที่เฮานี่ได้บ่เอื้อย
เฉลี่ย
ในการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
ว่าได้จั่งใด
ได้หลายปานใด เออ
ต่อเดือนบ่
ต่อเดือน
โอ้ย สิเฉลี่ยจั่งใด
ไคกว่าเฮ็ดไร่มันบ่
มันก็บ่สู้เฮ็ดไร่มันแล้ว ถ้ามันบ่เน่ามันก็เฮ็ดมัน มันก็ดีอยู่
ถ้าสมมุติมันบ่เน่าในพื้นที่นี่ก็เฮ็ดมันดีกว่า
ก็แม่น ก็เฮ็ดมันดีกว่า สวนนี่มันก็พอได้ใช้อยู่
จ้ะ
มันหั้งบ่เป็นก้อน
โอ้ มันบ่เป็นก้อนคือเฮ็ดมัน
บ่คือเฮ็ดมัน
แต่ว่ามันต้องได้ดูแลนำเนาะ สวนเนาะ
แม่น มันได้ดูแลมัน
ถ้าดูแลบ่ดีก็บ่ได้ผลผลิตเด้
ดูแลบ่ดีก็บ่ได้ผลผลิต
พี่น้อง
แต่ว่า คือบักหุ่งนี่มันก็ดูแลยากอยู่
ยากอยู่บ่เอื้อย
แม่น มันก็ยากอยู่ มันก็เป็นโรคเป็นหยังนี่แหละ
โอ้ เห็นผลผลิตส่ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้เนาะ ในการเฮ็ดเทื่อแรก
ก็ภูมิใจอยู่
ภูมิใจอยู่เด้นี่พี่น้องนี่
บ่แนวบ่เคยปลูกจักเทื่อ เห็นหมู่เขาปลูกก็ปลูกลองเบิ่ง
จ้ะ แต่ว่ามันสิปลูกซ้ำหม่องเก่าบ่ได้เด้เนาะเอื้อย ถ้าผลผลิตรอบนี้เบิด
แม่น มันก็สิปลูกบ่ได้
ก็สิเปลี่ยนพืชละพี่น้อง
เปลี่ยนหม่องใหม่ ปีหน้าก็ตัดออก ปลูกแนวใหม่
คนทางนั้นดกดีอยู่จ้ะ ปลูกระยะห่างเท่าใดละเอื้อยนี่
ประมาณ 2 เมตร
2 คูณ 2 เนาะ
2 กว่าๆ นี่ละ
จ้ะ บางต้นก็ปลูกคู่แม่นบ่
เออ เสียดายมันก็เลยบ่หลกออก <laughs> ว่ามันสิบ่เป็นหน่วยมันก็เป็นอยู่แต่ละว่า
เป็นเทิงคู่เลยเนาะ ดีอยู่เด้นี่ ได้ผลผลิตเทิงคู่
เขาก็ว่าเอาไว้โลดเขาว่า ผู้เขาเคยปลูก แต่กี้มันก็คู่หลายอยู่ ตัดถิ่มจนเบิด
เออ เข้าท่าอยู่ พออยู่ได้ พอให้เจ้าของมีเวียก
พอได้อยู่ พอได้อยู่นา
เออ พอได้อยู่นา กรีดยางนำแน่
มาเฝ้าสวนนี่
บ่ อันมีแผนสิมาออกมาอยู่พี้ถาวรเลยบ่เอื้อย เฮ็ดเถียงเฮ็ดหยังอยู่พี้เลยอยู่บ่
ก็บ่ทันฮู้คือกัน
บ่
อยู่ได้เบิดนั่นล่ะ
เนาะ แต่ว่าอันมันมีฮ่มป่ายางอยู่กับเย็นดีเด้ล่ะ
ยามเว็นก็มาอยู่พี้แหละ หดสวนแหน่
เออ ค่าปลูกหลายปานใดน่ะเอื้อย ถึงไร่อยู่บ่
ก็สิงานหนึ่ง
งานหนึ่ง
แม่น
ค่างานหนึ่ง ซื้อต้นพันธุ์เพิ่นมาหลายปานใดจ้ะ
โอ้ย ซื้อมาประมาณจักร้อยเนาะ 200-300 นี่ละ
200-300 บาทแค่นั้น
แม่น
อุ้ย คือดีแท้
เพราะว่าอันขอมาก็มี
บ่ ขอนำพี่น้องเจ้าของบ่
ขอมานำอ้าย
โอ้
หัวหนึ่ง เขาก็ขายให้กอละอัน 200 พุ้นแหละ
บ่ ปลูกดนแล้วบ่เอื้อย มันติดแล้วเด้นั่น
กำลังได้เดือนนี่ละ ปลูกมันก็สิประมาณเดือนกว่า
นั่นเด้เพิ่นเก็บล่ะ เพิ่น พุ้น เจ้าของสวนข่า <laughs> ข่าเงินแสนได้น่ะ
เออ
ใส่แบบน้ำหยดบ่เอื้อยโน่นี่
เออ น้ำหยด
โอ้ย ก็แม่นนั่นล่ะเนาะ ถ้าเฮ็ดอีหยังก็ต้องเฮ็ด
แต่มันขึ้นอยู่แล้วมันตามมาบ้างนี่
หืม
เห็นไหม
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดของเพิ่นแหละ
ของไผล่ะนี่
ของข้อยนี่ล่ะ
ปล่อยน้ำหดซุมื้อเลยบ่เอ้ยหนู
บ่ ข้อยบ่ค่อยได้หด
บ่
บางมื้อหดอยู่
โอ้ย บ่เห็นฮอดข่า
บางมื้อหดล่ะ
เห็นแต่หญ้า
หัวสิงไคงามบ่
หัวสิงไคงาม เดี๋ยวสิขายหัวสิงไคอยู่แม่ โลละ 8 บาท 10 บาทแล้ว ถ้าลูกปิดเทอม
หม่องมันบ่อันนี้มันก็ตาย
เออ นั่นแม่ค้าเพิ่นลกเองบ่เอ้ยหนู
เพิ่นมาเฮ็ดซอย
โอ้ เพิ่นมาเฮ็ดซอย
เอื้อยเพิ่นมาเฮ็ดซอย
โอ้
มาถามเพิ่นว่าสิเขาบ่แบ่งมาใส่คือเกิดยามใดอาจจะไป
โอ้ ซื้อ เจริญศรี
แนวมันบ่
แม่น
คือเอามาปลูกได้เบิดปีแม่นบ่เอ้ยหนู สำหรับหอมแบ่งนี่
แม่น ปลูกได้
ให้มันอันนั้นก่อน ให้มันพักไว้แล้วก็บ่แม่นกู้แล้วมาปลูกโลด
บ่
แม่น เขาก็พักมาแล้วล่ะ
โลจักบาท
จักสิว่าโลจักบาท ถุงเขาขายเป็นถุง 350 เดี๋ยวนี้ หรือมันขึ้นหรือมันลงก็บ่ฮู้
10 โลบ่เอื้อย
แม่น ราคามันบ่อยู่
โลละ 50 เพิ่นเสียอยู่เด้ เขาเอามาลองเบิ่ง
โอ้ย อยู่เดชมัน
ติดบ่ล่ะแม่
แพงแหละ
บ่ทันได้ปลูก
บ่ทันได้ปลูก
สองสามมื้อนี่
ถืกโลละ 35 บาทบ่ ค่าต้น ค่าหัวมัน
แม่น
แพงอยู่เนาะ
แพงอยู่ อันมันบ่ถึง 10 ใด
บ่
สั่งมามันก็บ่ถึง 10 ตอนบ่ทันได้ตัดใบตัดหยังก็ได้ เพราะว่ามันก็สิยุบมานั่นล่ะ ที่แรกมันก็สิ 10 อยู่นั่นแหละเนาะ
เออ
ก็สิเหี่ยวลงนำ แห้งลงนำ
จ้ะ เห็นทางช่องยูทูบอื่นๆ เพิ่นลง เพิ่นว่าราคาเกือบ 100 แล้วได้ต่อกิโลเอื้อย
แม่นแล้ว มันหลายมื้อ จากสวนบ่ได้
จากสวน
จากสวนบ่มีดอก แถวเฮา
ทาง
มาหน้า มาหา
ทางใดล่ะ เพิ่น โอ้ ข้อยก็หลง เพิ่นง่อยฮิมโขงเลยได้ เพิ่นปลูกน่ะ เออ เพิ่นอัปเดตราคานะ เพิ่นว่า
แถวเขา
โลละ 70 ฮอดเพิ่นสิออกประมาณสิได้ฮอด 100 พุ้นละว่าซั่น
100 บาท
มันแรงคักๆ ต่อกิโล
ต่อโล
แม่น
ปาดโธ่ บ่มาทาง
นี่กิโลละ 50 ก็ว่าได้แล้วเนาะ
50 ก็ว่าไค
ก็ว่าไคแล้ว ต้นหอม
ต้นที่หอมนั่นบ่
บ่ ต้นหอมบัว หอมแบ่ง
เอื้อยหนูเฮ็ดหมุนเวียนอยู่เบิดปีอยู่บ่ สวนนี่
เออ เฮ็ดอยู่
เออ
หมุนเวียน
แต่ละแปลงก็เปลี่ยนพืชหมุนเวียนเรื่อยๆ บ่
ทันฮู้ แม่น หมุนเวียน
ปลูกต้นรุ่นเลย
ปลูกโดนแล้วมันบ่ขึ้นง่ายเด้ค่ะเฮ็ดยากอยู่เด้อ
มันบ่แม่นแนวสิติดง่ายเด้
เฮ็ดยากอีหลีค่ะ ยอมรับแล้วพี่น้อง เออ สมว่าราคาดีล่ะ ฮอดเฮาแล้วสิราคาดีบ่ก็บ่ฮู้
พุ้นละ น้ำ
ก็พามาอัปเดตราคาจ้ะพี่น้อง หอมก็ 50 ต่อกิโล ผักชีก็ 50 ต่อกิโลเนาะ เอื้อยโนเนาะ
แม่น
อันบักฮุ่งป้อม 4 บาท บักฮุ่งยาว 5 บาท <laughs> กะต่อไปนี่ก็ขอให้เอื้อยโนได้ราคาดีๆ ขึ้นกว่าเก่าเด้อจ้าเด้อจ้า จ้า ขอบคุณเอื้อยโนหลายๆ จ้า คลิปนี้ สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าพี่น้อง เฮ็ดแปลงยาวแปลงใหญ่เติบ
<laughs>
แม่สุ มื้อใดสิเฮ็ดข่า
โอ้ย แม่บ่ได้เฮ็ด
บ่ เดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปแม่สู
ผักบัวไว้อยู่
จ้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิป จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดี
เจ้า อันปลูกแล้วหลาย